อ่ะเราจะเดินขึ้นแล้วนะ บันไดพร้อมก่อสุดหล่อพร้อมยัง สุดหล่อไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ บันไดน่ากลัวเกิน โอ้โห ฉันบอกรักเธอบนรถสองแถว กลิ่นกายของเธอ อบอวลด้วยสบู่นกแก้ว โอ้แม่ตาแป๋ว พอได้แล้ว วิ่งเลยเว้ย โชว์โชว์พลังเหลือพลังเหลือ ไอ้หนุ่มพลังมาไอ้หนุ่มพลังมาไอ้หนุ่มพลังมา ไอ้หนุ่มพลังมา โอ้ยปวดขาปวดขาเพราะวิ่งนี่แหละ เสร็จไปที่เรียบร้อยพิชิตเรียบร้อยทั้งเดินขึ้นเดินลงแล้วก็จะเดินเดินไปที่รถแล้วนะครับ สำหรับใครที่ อยากจะลองมาเดินนะครับ ลองมาเดินดูนะครับ ผมทำได้คุณก็ทำได้เหมือนกัน แน่นอน เพราะผมนี่คือ ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย เล่นเกม ทำงานเล่นเกม กินขี่รถอย่างเดียว <laughs> คนรักสบายแบบผมเนี่ยมันได้แค่นี้มันก็ถือว่าโอเคแล้วฮะ และตอนนี้ผมก็ส่งของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมไปส่งดินปลูกนะครับที่บ้านเวียงหนองล่องนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ ผ่านที่วัดพระพุทธบาทตากผ้านะครับ จังหวัดลำพูนเนี่ยนะฮะผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะ ผมก็ไม่ได้ขึ้นมานานแล้วนะวัดพระพุทธบาทตากผ้าเนี่ย ผมจะลองเดินขึ้นครั้งที่สองของชีวิตผมเนี่ย ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยผมเป็นคนลำพูนนะผมเดินขึ้นแค่ครั้งเดียวตอนนั้นรู้สึกว่าจะเจ็ดแปดขวบนี่แหละ เดินขึ้นเพราะพ่อเป็นเด็กนะครับแต่ตอนเนี้ย เราจะเดินขึ้นอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าที่ผ่านมาขึ้นเป็นห้าครั้งสิบครั้งเนี่ยเรารถยนต์ขึ้นตลอดเลยนะครับ ก็เลยคิดว่าเนี่ยรอบเนี้ยผมจะลองเดินขึ้นดูว่ามันจะได้ไหม ยังไง ไปลองดูด้วยกันนะครับว่ามันจะโหดแค่ไหน กับการเดินขึ้นเนี่ยอย่างผมเนี่ย กำลังกายก็ไม่ออกนะครับเล่นแต่เกมอย่างเดียวนะครับเออไม่ได้ออกกำลังกาย กับขาอะไรสักอย่างเลยมันจะดูว่ามันจะได้ไหมนะฮะ วัดพระพุทธบาทตากผ้าตำบลมะกอกอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูน ว้าว ผมหาที่จอดรถกัน เราเข้ามาในวัดแล้วนะครับ หาที่จอดรถก่อน ผมจะเอารถไปจอดใกล้ๆกับ บันไดที่จะเดินขึ้นนะครับ ตรงไหนเนี่ย บันไดที่เราจะเดินขึ้นอยู่ไหนวะเนี่ย ผมจะเอาจอดข้างๆนั่นเลย เอาละ ประมาณนี้ เขาคงให้เข้าได้แค่นี้แหละนะครับ โอเคจอดตรงนี้แล้วกัน โอ้ยนี่ผมยังเดินไม่ถึงไหนเลยนะครับผมเดินจากที่จอดรถผมมาที่ บันไดยังไม่ขึ้นเลยนะครับตอนนี้ โอ้โห หลายร้อยเมตรเหมือนกันนะครับตอนนี้เดินมา เห็นบันไดอยู่ข้างหน้าแล้วนะแต่ว่ายังเดินไม่ถึงนะ เอาครับเดินมาถึงตรงนี้ทางเดินขึ้นพระธาตุ สี่คูบานะครับอ่ะผมจะตามป้ายมาแล้วกันนะครับ อ่ะก็เดินล่มลื่นอยู่เหมือนกัน ซุ้มกาแฟ โตยหอยบุญนี่ ซุ้มกาแฟโตยหอยบุญนะครับ เราจะไปเดินตรงไหนเนี่ยจะถึงหรือยังเนี่ย เอ้าบันไดอยู่ตรงนู้นนี่หว่า มันต้องมาทางนี้ แหม หาบันไดขึ้นไม่เจอ แค่เดินนี่ก็เหนื่อยแล้วนะ โอ้ย ตอนนี้ผม ถึงหน้าบันไดแล้วครับรู้สึกหน้าเกรงขามซะเหลือเกิน นี่ อ่ะเราจะเดินขึ้นแล้วนะ บันไดพร้อมก่อสุดหล่อพร้อมยัง สุดหล่อไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่บันไดน่ากลัวเกิน โอ้โห ตรงนี้อ่ะ พระธาตุเจดีย์สี่คูบา โอ้ ช่วงทำใจ ด้านบนนั้นคือเป้าหมายของเรา เราอยู่ข้างล่างนี้เรายังเห็นด้านบนอยู่นะครับ แต่เราจะเดินขึ้นไป แล้วนะครับ สิบห้านาฬิกาสิบเจ็ดนาทีนะครับ ไปได้เวลาลุยละตอนนี้ผมนับมาเท่าไหร่ละ นับเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สี่ สิบห้าสิบหก เจ็ด สิบแปด สิบเก้ายี่สิบ สิบเอ็ด หกเก้าแล้ว เจ็ดสิบอ่ะผมจะเดินไปให้มันถึงร้อยแล้วผมจะพักแป๊บนึง เจ็ดเอ็ด สี่แปด สี่เก้า ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบเอ็ด ผมจะพักตรงขั้นที่ร้อยห้าสิบเอ็ดนี่ก่อนนะครับ ผมนั่งก่อนละเออ ไม่ไหวแล้ว ก็ก็เห็นอยู่ว่ามันอยู่ข้างบนนะครับแต่ว่า มันไม่ได้ใกล้เลยนะครับ ตอนนี้เราพักอยู่ที่ขั้นที่ร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ พักหายเหนื่อยก่อนเดี๋ยวเข้าไปต่อ เติมเติมน้ำก่อนจิบจิบกินทีเดียวหมดเดี๋ยวหมดเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราจะลุยกันต่อแล้วนะครับ ไปต่อต่อต่อ โอ้ stage นี้ยากเพราะมันเริ่มอย่างนี้แล้วนะครับ ร้อยห้าเอ็ดละ ไป ร้อยสอง ห้าสาม เก้าหก เก้าเจ็ด แปดเก้าเก้า สามร้อย สามร้อย มีศาลาให้นั่งด้วย เดี๋ยวไปนั่งที่ศาลาดีกว่าสามร้อยหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ถึงศาลานี่ สามร้อยสิบเอ็ด ไปนั่งที่ศาลาก่อน ผมขอนั่งที่ศาลาก่อน โอ้ สามร้อยสิบเอ็ดขั้น ผ่านมาแล้ว เฮ้ย ผมว่าขากลับผมต้อง ต้องเอาน้ำมาด้วยเพิ่ม เพราะผมคงจะซัดน้ำละ ตรงนั้นเป็นห้องน้ำนะครับ นี่ถ้าใคร เดินขึ้นมา แล้วก็ปวด ก็ นะในห้องน้ำก่อน นะ ผมว่าถ้าเป็นนั่งอย่างเงี้ย ขาสั่นเลย ต้องเป็นชักโครก แต่ถ้าเป็นส้วมซึงอย่างเงี้ย น่าจะไม่ได้ โอเคฮะ จัดน้ำ ตอนนี้แค่สามร้อยสิบเอ็ดนะ สามร้อยสิบเอ็ดขั้นแต่พอมาถึงช่วงเนี้ย หนึ่งร้อยห้าสิบ บันได หนึ่งร้อยห้าสิบขั้นหลังเนี่ยรู้สึก เหนื่อยโคตรๆเลย มันมันอาจจะชันขึ้นนะครับแต่ตรงเนี้ยจะไปอีก เป็นร้อยครับแต่ผมไม่รู้ว่า ว่าจะพักอีกหรือเปล่าเพราะนี่ผมน่าจะครึ่งทางหรือเปล่าเนี่ยเขาทำไม่ให้พักตรงเนี้ยครับศาลา พอละ ไปขึ้นไปต่อเลย ผมว่าอากาศมันก็ไม่ได้ร้อนนะครับแต่ไม่รู้ว่าเหงื่อมาจากไหนนะครับ ห้าสิบเอ็ดละอันนี้ห้าสิบสองอ๋อมี มีนักท่องเที่ยวเดินขึ้นแล้วก็เดินลงเหมือนกันนะครับแต่ดูเขาจะไม่เหนื่อยเลยนะ เพราะเขาเดินลงมั้ง แต่ผมกำลังเดินขึ้น สามร้อยสิบสองนะครับไปต่อเลย เก้า หนึ่งร้อย ตอนนี้สี่แล้วร้อยขั้นแล้วนะครับ สี่ร้อยขั้น สี่ร้อยหนึ่งที่ผมนั่ง โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย อ่ะนี่คือ วิวนะครับ อำเภอเมืองป่าซางนะครับ อ่ะให้ดูวิวแล้วกันนะฮะ อ่ะเป็นไงบ้างใช้ได้ไหม อ่าตอนนี้ก็ เดินได้น้อยกว่าเดิมนะครับ ไม่ถึงร้อยขั้นเลยประมาณเก้าสิบขั้นผมก็นั่งพักแล้วเนี่ย สี่ร้อยหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้ สี่ร้อยหนึ่งขั้น อ่ะ ตอนนี้ก็จะถึงด้านบนแล้วนะครับ ให้ดูวิวด้านล่างนะครับ อำเภอ ป่าซางนะครับตำบลมะกอกจังหวัดลำพูน อ่าผมนับได้อยู่ขั้นนี้จะเป็นขั้นที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ขั้นนะครับ โดยประมาณ เดี๋ยวขอไป พักก่อนนะฮะ ตอนนี้ก็ถือว่า mission complete แล้วนะครับ ในการเดินขึ้น แต่การเดินลงนั้นยังคง เป็นเรื่อง ที่ต้องตระหนักอีกนิดหน่อย แต่คงจะง่ายกว่าเดินขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเปลี่ยนไม้เซลฟี่ก่อนนะครับเดี๋ยวจะ เก็บบรรยากาศข้างบนนะครับในพระธาตุ บริเวณด้านบนให้ เพื่อนๆได้ชมวิวรอบทิศฮะ เริ่มออกสำรวจ เดินลงไหมครับพี่หรือว่าถ่ายรูปไปเฉย <laughs> ผมขึ้นมานี่ผมคิดลงไม่ไหวแล้วเนี่ย สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ขั้นผมเดินผมนับมาละ สี่เจ็ดหนึ่งผมนับมาแล้ว ใช่จะซื้อหวยก่อนเดี๋ยวหาซื้อหวยก่อน อันนี้เป็นวิวนะครับ จะขึ้นไปแล้ว <laughs> เดินลงน่าจะได้ง่ายอยู่แต่เดินขึ้นนี่ไม่ไหวนะ อ่า สาธุนมัสการนะครับ พระพุทธรูปวิหารหลังนี้นะครับ เป็นวิหารเล็กๆนะครับตรงนี้ อันนี้เป็นองค์พระธาตุเดี๋ยวผมจะกลับมาถ่ายอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับองค์พระธาตุ วัดพระพุทธบาทตากผ้า จริงๆก็เดินไม่ได้ไม่ได้ใช้เวลาเยอะนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงเองอะ ประมาณสี่โมงเย็นนะครับ ถนนตรงนี้ก็ เป็นเส้นตรงเลยอะถนนตรงเนี้ย อันนี้ก็เป็นวิวนะครับด้านบนเห็นตรงนี้ไหมครับเนี่ยฮะ เป็นทางขึ้นนะครับ ผมจะซูมให้ดู เห็นไหมเป็นทางขึ้นเป็นทางเอารถยนต์ขึ้นนี่แหละครับ อ่า โอเค ไป ปางเปิดโลกประทานพรนะครับ โอเค ด้านบนก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมก็อีกนิดเดียวก็จะรอบแล้วนะ เดินรอบองค์พระธาตุนะครับ เดินรอบองค์พระธาตุนะครับด้านบนก็จะเป็น ยอด ยอดเนินเขานะครับ มีระฆังด้วย เดี๋ยวขอตีระฆังหน่อยได้ไหม ก่อนจะไปตีระฆังตรงนี้ฮะ นี่ฮะที่รถขึ้นมาก็จะขึ้นมาจอดด้านหลังนี้เลยครับถือว่า ง่ายและใกล้สำหรับนักท่องเที่ยว ท่านที่ สูงอายุหรือว่าขี้เกียจเดินขึ้นนะครับก็ เอารถขึ้นมาจอดด้านหลังนี้ได้เลยนะครับเป็นทางขึ้น นะครับรถเก๋งก็ขึ้นได้นะครับความชันก็ น้อยกว่า ห้างสรรพสินค้าที่เราเคยขึ้นกันนะ อุโบสถวิหารต่างๆเดี๋ยวผมจะเข้าไปถ่ายองค์พระธาตุให้ตอนนี้ผมจะไป ตีระฆังก่อนนะครับไม่รู้ว่าเขาใช้อะไรตี ขอตีหน่อยได้ไหม อ่ามีน้องแมวสองตัว ตีคล้องนี่ยังไง ตีระฆังยังไงนะครับ ด้านนี้เป็นห้องน้ำนะครับ มีวิวบ่อลูกรังให้ดูด้วยนะครับด้านหลังนี่ ซูมไปดูดิ อ่านี่เป็นวิวแกรนด์แคนยอนแล้วกันนะ ตรงนี้ โอเคต่อเลย เดี๋ยวลองเข้าวิหารดูวิหารนี้ก่อน โอ้วิหารจิ๋ว ผมจะเข้าไปถ่ายด้านในแป๊บนึงนะครับขออนุญาตนะครับ สาธุ อ่าสาธุหนึ่งสาธุสองสาธุสาม อ่าให้ดูความงามของประติมากรรมด้วยกันนะฮะ โอเคเรียบร้อย ตรงนี้ ต่อเลยนะ ก็มีนักท่องเที่ยวขึ้นมายามเย็นกันอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกัน
จะเดินลงหรือยังนะคะ
ยังเลยครับเดี๋ยว เอาสักครึ่งชั่วโมงสักดี ยัง ขอเวลานอกแป๊บหนึ่ง เอาละครับผมเข้ามาในองค์พระธาตุแล้วฮะดออึงดึงนะครับ เปิดประตูเข้าไป โอ้ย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  อ๋อประตูปิดออโต้ โอเค เดี๋ยวผมจะต้องหาเงินบริจาคก่อนนะฮะ แป๊บนึงว่าจะมีหรือเปล่าเปิดกระเป๋าด้วยก่อน ได้เวลาเดินลงแล้วนะครับตอนนี้ผมก็คิดว่าผมถ่ายครบหมดแล้วนะครับสำหรับบรรยากาศด้านบนนะครับไป เดินลงกัน สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ขั้นผมเดินไปแล้ว ผมจะไม่นับแล้วแต่ผมจะเดินไปเรื่อยๆนะครับ ขาลงก็น่าจะไม่มีอะไรยากสำหรับผมละ น่าจะเร็วด้วยแหละนะครับ แต่ขาสั่นแล้วแหละตอนนี้ <laughs> ทำไมขาสั่นวะเนี่ย ตอนลงเนี่ย มันง่ายกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลยนะครับสำหรับขาลงเนี่ย ไม่ได้ยากเลยนะครับเดินเร็วมากนะครับเห็นผมเดินไหมปึ๊ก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 เลยนะครับ แล้วก็มันทำให้ผมได้คิดว่า ถึงชีวิตนี้ผมจะไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรมากมายนะครับแต่การเดินขึ้นเดินลงเนี่ย ครั้งนี้เนี่ยมันทำให้ผมได้คิดว่า อย่างน้อย ผมก็ได้ทำอะไรที่มันสำเร็จไปแล้วอีกหนึ่งอย่างนะครับ เออมันก็ไม่ได้ยาก แต่ตอนที่เราจะเดินขึ้นเนี่ยเรารู้สึกว่ามันยากนะครับแต่พอเราทำได้แล้วเนี่ย เราก็เกิดความภูมิใจเล็กๆนะครับว่าเราทำได้ เออ เนี่ยตอนลงก็ง่ายแล้วเนี่ย ไม่ได้เหนื่อยเลยผมไม่ได้พักเลยนะเดินรวดเดียวเลยเนี่ย เห็นไหม แต่ตอนขึ้นนี่เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ สี่เจ็ดหนึ่ง อีกนิดเดียวจะถึงข้างล่างแล้วเนี่ย แป๊บเดียว จะถึงละ ข้างล่าง ปลายทางอยู่ตรงด้านหน้า 我们不一样为地方东北东北的风里จะถึงแล้ว เจ็บขานิดหน่อย ฉันบอกรักเธอบนรถสองแถว กลิ่นของเธออบอวลด้วยสบู่นกแก้วแม่ตาแป๋ว พอได้แล้ว ลมพัดตึงโอ้โหลมเย็นว่ะเฮ้ย จะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้ว เสร็จไปที่เรียบร้อยพิชิตเรียบร้อยทั้งเดินขึ้นเดินลงแล้วก็จะเดินเดินไปที่รถแล้วนะครับ อ่ะสำหรับใครที่ อยากจะลองมาเดินนะครับลองมาเดินดูนะครับอ่ะ ผมทำได้คุณก็ทำได้เหมือนกันแน่นอนเพราะผมนี่คือ ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย เล่นเกม ทำงานเล่นเกม กินขี่รถอย่างเดียว คนรักสบายแบบผมเนี่ยมันได้แค่นี้มันก็ถือว่าโอเคแล้วฮะ ผูกเพื่อเป็นสิริมงคล แก่ตัวเองนะฮะแล้วก็ครอบครัวนะฮะ ผมไม่รู้หรอกว่ามันจะช่วยอะไรได้มั่งนะครับแต่ว่า ผมรู้สึกว่ามันมี คุณค่าทางใจเพราะว่าผมมาถึงแล้วแล้วผมก็เดินขึ้นเดินลงไปที่เรียบร้อยแล้วผมก็รู้สึกภูมิใจกับตัวเอง ผมก็เลยจะมัด ไว้นะครับมีส่วนร่วม กับวัดพระพุทธบาทตากผ้าหน่อยนะฮะเอาไว้ตรงไหนดี ตรงไหนก็ได้ครับเพราะว่า เราเลือกที่จะมัด อ่าตรงนี้แล้วกัน โอ้ย มัดสต็อกไปเลย โอเค หมุนมา เอาหมุนไม่ได้อีกเอา เอาหมุนยังไงเนี่ย หมุนมาหมุนมาหมุนมา ขึ้นไปอีกเออหมุนมาโอเคปลิวสวายแล้วอันนี้ของผมนะ อ่ะถ้าผมปล่อยมือปุ๊บก็จะไม่รู้แล้วเป็นของผมอ่ะนี่ โอเคสำหรับ คลิปนี้ก็พา ไป adventure แล้วกันนะถือว่าเป็น adventure ของผมแล้วกันนะ เดินขึ้นเดินลงนะครับบันได สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ขั้น เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ วัดพระพุทธบาทตากผ้าถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากมาลอง challenge ตัวเองดูก็ ลองดูครับและวัดก็สวยด้วยสวัสดีครับ